สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษจากกองทัพภาคที่ 2 วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ และความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ การเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลชายแดน ความเคลื่อนไหวทางทหารล่าสุด กิจกรรมจิตอาสาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และปิดท้ายด้วยการแข่งขัน Ikran Challenge 2025 ที่กองทัพภาคที่ 2 จัดขึ้น เพื่อยกระดับการพัฒนาด้านอากาศยานไร้คนขับของประเทศ สถานการณ์ชายแดนและการตรวจเยี่ยมของรองแม่ทัพภาคที่ 2 เริ่มต้นกันที่การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมของพลตรีณัฐ ศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านได้เดินทางไปยังแนวชายแดนในพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้า เพื่อตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ประจำการอยู่ตามฐานปฏิบัติการ โดยเฉพาะที่ฐานปฏิบัติการอนุพงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ พลตรีณัฐศรีอินทร์ได้รับฟังรายงานสถานการณ์โดยตรงจากผู้บังคับหน่วย รับทราบปัญหาในการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงการปฏิบัติการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ท่านได้เน้นย้ำเรื่องการดูแลทั้งด้านยุทโธปกรณ์ และด้านขวัญกำลังใจของทหาร โดยกล่าวว่าการทำงานในพื้นที่ห่างไกลบ้านเกิด ห่างครอบครัวเป็นเวลานานทำให้กำลังพลต้องการการดูแลทั้งสองด้านไปพร้อมกัน หมูกระทะ 200 ชุด ขวัญกำลังใจกลางชายแดน ในโอกาสเดียวกัน พลตรีณศรีอินทร์พร้อมด้วยคณะภาคประชาชน และนักศึกษาหลักสูตรคณะสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร กองทัพภาคที่ 2 ได้นำอาหารไปจัดเลี้ยงให้กับกำลังพลจำนวนถึง 200 ชุดหมูกระทะ บรรยากาศในค่ำวันนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ภาพของทหารที่นั่งล้อมวงรอบเตาถ่าน ควันลอยคั่นกลางลมเย็นของแนวชายแดน กลายเป็นภาพที่สะท้อนว่า แม้ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น ให้ได้พักใจ มื้ออาหารพิเศษนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการเติมพลังงานทางกาย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความห่วงใย และการยืนยันว่า กองทัพและประชาชนไม่เคยทิ้งกัน รายงานจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ความเคลื่อนไหวและภัยคุกคามจากโดรน ต่อมาที่ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งได้สรุปรายงานสถานการณ์ชายแดนล่าสุดว่า ยังคงตรวจพบการเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายกัมพูชาในหลายพื้นที่ และที่น่ากังวลอย่างยิ่งคือ การตรวจพบโดรนจำนวนมาก ในช่วงเดือนที่ผ่านมา มีการตรวจพบโดรนทั้งในพื้นที่ตอนในและตามแนวชายแดน บางครั้งตรวจเจอหลายลำในเวลาเดียวกัน ซึ่งแม้แต่จะอยู่ระยะไกลเกินกว่าที่จะสามารถตัดสัญญาณได้ แต่ก็ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่า ฝ่ายตรงข้ามยังคงทำการลาดตระเวนและเฝ้าสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่อง พลตรีณัฐศรีอินทร์ให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า แม้สถานการณ์จะดูผ่อนคลายหลังมีการเจรจา แต่เราไม่เคยเชื่อใจ คำพูดนี้สะท้อนท่าทีที่หนักแน่นของกองทัพภาคที่ 2 คือแม้จะเปิดการเจรจาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ แต่ก็ยังคงต้องเตรียมพร้อมตอบโต้ หากถูกละเมิดอธิปไตยหรือถูกคุกคามโดยตรง การปฏิบัติการในแนวชายแดน กำลังพลที่ประจำการตามจุดเฝ้าตรวจ ได้รับคำสั่งให้เน้นการสอดส่องอย่างเข้มข้น พร้อมทั้งลดการปะทะโดยตรงหากเป็นไปได้ แต่ในเวลาเดียวกันก็ได้เตรียมแผนการตอบโต้ไว้ในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ การจัดเตรียมกำลังสำรอง หรือการเสริมระบบตรวจจับ เพื่อให้มั่นใจว่า หากสถานการณ์บานปลาย กองทัพไทยพร้อมตอบโต้ทันที ภายใต้กรอบการปฏิบัติการที่ได้รับมอบหมาย ท่าทีดังกล่าว สะท้อนความจริงจังของกองทัพภาคที่ 2 ที่จะรักษาอธิปไตยของชาติ ขณะเดียวกันก็ยังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดความสูญเสียทั้งต่อทหารและประชาชน บทบาทของประชาชนและจิตอาสา อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือบทบาทของภาคประชาชนและกลุ่มจิตอาสา ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการขนสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้ยังมีโครงการซ่อมแซมโรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์ติดตั้งฝ้าเพดาน และหลอดไฟเพื่อช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนหนังสือได้ต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า เมื่อเกิดปัญหาความมั่นคงขึ้น ผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเรื่องทหาร หรือการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงชีวิตประจำวันของประชาชน ซึ่งการมีจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือทำให้ความเดือดร้อนเหล่านั้น เบาบางลงได้ Ikran Challenge 2025 ก้าวใหม่ของการพัฒนาโดรน และนี่ก็อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างยิ่ง กองทัพภาคที่ 2 ได้จัดการแข่งขัน Ikran Challenge 2025 ขึ้นเมื่อวันที่ 13-14 กันยายนที่ผ่านมา การจัดการแข่งขันครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประชาชน ที่สนใจเรื่องโดรนกับกำลังพลของกองทัพ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพ และใช้สนามแข่งขันเป็นพื้นที่ฝึกฝนทักษะการบินเชิงยุทธไททิก การแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 stage สำคัญ ได้แก่ Speed Race ทดสอบความเร็วและความนิ่งของการบิน Tactical Mission ทดสอบการควบคุมในสถานการณ์ยุทธทักจำลอง Target Destruction การทำลายเป้าหมายเสมือนจริง เพื่อทดสอบความแม่นยำ มีการมอบรางวัลทั้งหมด 6 รางวัล แบ่งเป็น 2 ประเภท คือ Best Pilot of Stage 3 รางวัล คะแนนรวม Overall อีก 3 รางวัล บรรยากาศการแข่งขันเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงโดรนที่บินฉวัดเฉวียนไปมาเหนือสนามแข่งขัน ผสมกับเสียงเชียร์ของเพื่อนร่วมทีมทำให้เห็นว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการฝึกทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดพื้นที่ให้พลเรือนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง กองทัพภาคที่ 2 กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน จนทำให้การแข่งขันประสบความสำเร็จ และยืนยันว่าจะเดินหน้าพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านอากาศยานไร้คนขับต่อไป เพื่อให้ประเทศไทยก้าวทันโลกด้านความมั่นคง และเทคโนโลยี คุณผู้ชมครับ ภาพรวมทั้งหมดที่เราได้นำเสนอในวันนี้ สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า กองทัพภาคที่ 2 ไม่ได้เพียงแต่รักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนเท่านั้น แต่ยังใส่ใจในการดูแลกำลังพล ทั้งด้านยุทโธปกรณ์ และด้านขวัญกำลังใจ การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับทหารชายแดน และการร่วมมือกับประชาชนและจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการช่องบกและช่องอานม้า การจัดเลี้ยงหมูกระทะ 200 ชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ การเฝ้าระวังและตรวจพบโดรนจากฝ่ายตรงข้าม จนถึงกิจกรรมจิตอาสาและการแข่งขัน Ikran Challenge 2025 ทุกกิจกรรมล้วนเป็นภาพสะท้อนของความเข้มแข็ง ความอบอุ่น และการพัฒนาเทคโนโลยีของกองทัพภาคที่ 2 สำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้ารายงานพิเศษนี้มีประโยชน์หรือสร้างความเข้าใจในภาพรวมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารรายงานพิเศษครั้งต่อไป นอกจากนี้ หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นหรือคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน หรืออยากแชร์มุมมองเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ ทีมงานจะเข้ามาตอบและอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามจนถึงตอนนี้ พบกันใหม่ในรายงานพิเศษครั้งหน้า สวัสดีครับ